สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมบอลจากช่อง แอล เอ็ม ที Group วันนี้นะครับเรายังอยู่กับเครื่องขัดสีขัดเงารุ่นใหม่แบบไร้สายจากทาง Makita นะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับมาในระบบ Random Orbit หรือที่นิยมเรียกกันว่าระบบ ดี เอ หรือ Dual Action ที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันเลยนะครับทั้งสองเครื่องที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับคือรุ่น ดี พี โอ ห้าศูนย์ศูนย์ แซด รุ่นนี้นะครับมาพร้อมแผ่นจานรองขัดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรหรือ ห้า นิ้ว และรุ่น ดี พี โอ หกศูนย์ศูนย์ แซด รุ่นนี้นะครับมาพร้อมแผ่นจานรองขัดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรหรือ หก นิ้ว ทั้งสองรุ่นใช้แบตเตอรี่ Lithium-Ion ขนาด สิบแปด โวลต์ มาในระบบ Random Orbit หรือระบบ Dual Action ที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่า ดี เอ พร้อม บี แอล Motor หรือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านควบคุมความเร็วรอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นแบบ เอ็กซ์ พี ที พร้อมทำงานทุกสภาวะแวดล้อม มีโหมดปรับแผนขัดให้เลือกใช้ สอง โหมดด้วยกันนะครับ โดยโหมดที่ หนึ่ง หมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ คือโหมดบังคับหมุนหรือ Random Orbit with Force Rotation Mode โหมดนี้ใช้ขัดกระดาษทราย ขัดปรับสภาพพื้นผิว ขัดลบริ้วรอย และโหมดที่สองนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ คือโหมด Random Orbit หรือโหมดการหมุนแบบสุ่ม โหมดนี้ใช้ขัดสี ขัดเงา ขัดตกแต่ง ขัดเก็บงาน และทั้งสองรุ่นนี้นะครับ มีโหมดขัดเงาหรือ Finishing Mode เพิ่มขึ้นมานะครับ อยู่ทางด้านบนนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายนะครับ เพียงกดปุ่มลงไปแบบนี้นะครับ เครื่องก็จะทำการปรับเป็นโหมดขัดเงานะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเครื่องขัดสีขัดเงาของทาง Makita ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ และยังไงผมก็ขอให้ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ